สวัสดีครับสวัสดี เย็นนี้ก็พาเพื่อนๆมาเดิน เล่นตามริมคลองบางกอกน้อยนะครับมาดูเรือ เดินเล่นยามเย็นนะครับยามเย็น ริมคลองบางกอกน้อยมีเรือมาเรือเรือยนต์เรือยนต์ มีเรือยนต์มาด้วยครับ มีเรือยนต์มาด้วย โอ้ย อืม อ่า อ่า น้ำบานเลยน้ำบานเลย เดี๋ยวนี้รู้สึกจะไม่ค่อยเห็นเรือพายนะครับ มีแต่เรือยนต์ครับมีแต่เรือยนต์ เรือพายก็มีแต่จอดนะครับจะไม่ค่อยพายดูดูเห็นนะไม่ค่อยพายนี่ มีครับแต่ไม่พายส่วนมากจะเห็นแต่เรือยนต์นะครับ สงสัยจะกลัวนะเขาก็กลัวเขากลัวเลยไม่กล้าพายเรือนะครับแถวนี้เพราะท่าก็เยอะมากเลยนะครับมีกระท่าเรือครับมีกระท่าเรือนะครับ นี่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 ก็ท่าเรือนะครับมีท่าท่าเยอะนะครับ เออใส่สงสัยจะกลัวนะครับเป็นผมผมก็กลัวนะครับเลยไม่กล้าพายเรือนะครับ อืมโอ้ไปถึงนู่นแล้วโอ้เร็วมากเลย เดินเล่นนะครับเดินเล่นริมคลองริมคลองบางกอกน้อย ไม่ไม่พายครับเรือ <laughs> เดี๋ยวมีมีคนต่อแล้วหรอก ริมคลองบางกอกน้อยพายเรือตามหาบัวลอย บัวลอยไปไหนบัวลอยไปไหนบัวลอยไปไหน <laughs> ตามหาบัวลอยอีกแล้ว พายเรือตามหาบัวลอย เสียงพระสวดมนต์นะครับเสียงพระทำวัดสวดมนต์เย็นนะครับได้ยินเสียง มีอะไรก็มาเดินเล่นนะครับเดินเล่น เดินเล่นริมคลองบางกอกน้อย ปกติวันวันจันทร์นี่ก็จะมี การสวดมนต์นะครับ ทุกเย็นวันจันทร์แต่ว่าช่วงนี้นะ ก็อย่างที่รู้นะครับก็เลยงด งดสวดมนต์ ก็เลยแวะมาเดินเล่นนะครับ ที่เห็นวัดอะไรนะวัดวัดโบสถ์บนนะครับ วัดโบสถ์บน บรรยากาศบรรยากาศ ดีนะครับลาตามริมคลองชุมชนชุมชนอยู่ตามริมคลองริมน้ำครับ คลองบางกอกน้อย โอ้ยดูดู ปลามันติดกระป๋องตายครับ แล้วตายแล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆดู น่าสงสารมากเลยครับ ดูดูดูปลา ปลาติดกระป๋องตายครับ โอ้ยทำไงอะน่าสงสารแท้ เออ มันเข้าไปยังไงล่ะครับเนี่ย มันเข้าไปยังไงล่ะครับดูดูติดกระป๋องตาย อืมน่าสงสารแท้ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม้หาไม้มาเขี่ยก่อนครับ โอ้ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอ้ติด ติดแน่นเลยครับติดแน่นเลย อืม ออกแล้วออกแล้วดูโอ้ตายแล้ว ฆ่าชีวิตปลาไปหนึ่งตัว ครับขอบคุณจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ว้าว โอ้โห แน่นอนแน่นอน นกพิราบ